สวัสดีจ้าดูทุกคนดูนก เต็มต้นไปหมดเลย เห็นไหม เต็มเลย มารับแดดกัน เต็มหมด อยู่ต้นนี้ก็มี มีแสงแดดเนี่ย เต็มหมดเลย เกาะกันเป็นกระจุก มีเกือบทุกต้นเลยนะเนี่ย เกาะนี้ก็มี เห็นไหม เห็นไหมให้ดับหมด นกทั้งนั้นนะนะ โรงเรียนเนี่ยโรงเรียน เราเดินต่อ เดินไปขึ้นรถเมล์ ป้าจะไปเมืองวันนี้ ไปเดินถ่ายวิดีโอที่เมือง นั่งรถสิบนาทีก็ถึงแล้ว ใกล้ๆแต่ว่านี่เขาว่าเปลี่ยนเวลาไม่รู้มากี่โมง ป้าไม่รู้เวลา ตอนนี้ ดูต้นสนนี่ ใบ ยังไม่แตก ใกล้แล้วเดี๋ยวก็แตกใบ ตอนนี้ดูแห้งแล้งไปหมด แต่กำลังแตกใบนะต้นไม้เนี่ย กำลังใบกำลังมา เดี๋ยวป้าก็ซื้อตั๋วไปกลับ ออกเขาว่า Day Rider สี่ปอนด์ห้าสิบ อันนี้ที่เรา ไอ มันเป็น ที่กักน้ำไง น้ำจะน้ำจาก พอนใหญ่ๆอ่ะมันจะไหลเข้ามาตรงนี้ ที่กักน้ำหรือ หรือ น้ำกินป้าไม่รู้นะ ประตูน้ำนะเขาเรียกประตูน้ำ จะเป็นที่ออกกำลังกาย เนี่ย พาเด็กมาเล่นหรือออกกำลังกาย เห็นไหมเขาฉลาดทำไหมเนี่ย ดูทุกคน ป้าจะให้ดูตรงนี้ ที่เล่นของเด็ก มันหมุนได้ ฉลาดทำอะ เขาฝังลงดิน นั่งเล่นหน้าร้อน ที่ตีปิงปอง มีสองโต๊ะ ตรงนี้ก็เป็นที่ออกกำลังกาย ที่เนี่ยเขาดีอย่างเขามีให้เล่น ถ้าไม่อยากไปเสียเงินในจิมก็มาเล่นตรงนี้ ข้ามไปป้ามาเดินมาจากตรงนู้นนะ เมื่อกี้ หัว โค้งนู้นกับบ้านป้า อันนี้ยังเป็นโรงเรียนมัธยม ป้าดูกันป้ารถเมล์แสดงว่ารถเมล์ไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวป้าเดินไปขึ้นที่
He's taken
เดินไปขึ้นที่เทสโก้ดีกว่า เดินไม่ไกลอ่ะ
He said that he was on the toilet for half the day. Yeah, and and he said it was gutting out of him. Do you know what I mean? So he was he was feeling a bit of a bad state.
อืม เดินไม่ไกล
Because we put it down to my brother having a dodgy tummy because he's got Crohn's.
นี่รั้วโรงเรียน รั้วมัธยมเนี่ยป้ายรถเมล์เห็นไหม เห็นป้ายรถเมล์ไหม คนก็มารอ ไม่รู้มัน กี่โมงเดี๋ยวป้าดูกัน มันมากี่โมง ไม่มีบอกเลย สิบเอ็ดโมงห้า เราไม่รู้ว่ากี่โมงเราไปขึ้นที่นู่นเลย เดินไปพอดีพอดีละ มาแห้งเลย แต่เขาก็แตกใบออกมาใหม่ ในโรงเรียน ลูกสาวก็เรียนอยู่ในนี้มาก่อนเนี่ยนี่ก็จบแล้ว เนี่ยเดี๋ยวทางเนี้ย ให้ดูตอนนี้นะไม่มีใบไม่มีอะไรเดี๋ยวจะออกดอกแล้วอีกอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ย กำลังตุมๆ เห็นไหม เริ่มตูมแล้วนั่นน่ะ แต่ก็ปิดอกเต็มหมด เห็นไหมนะ กำลังออกจะปิ นั่น นั่นก็โรงเรียนเล็ก ก็หอสมุด ใครจะไปอ่านหนังสือก็จีมมีจิมด้วย ป้าจะถีบจักรยานมาทางเนี้ย ทุกวัน ไปทำงาน วันนี้เดินนะ เดี๋ยวจะไปขึ้นรถเมล์ ไปเมือง ถีบจักรยานมาตรงนี้ทุกวัน รถขึ้นรถลง เออ นี่จะเป็นอพาร์ตเมนต์ ต้นไม้ก็แห้ง นะแต่กำลังปิดอกปิใบอยู่ ใบกำลังโผล่นิด ออกมาเดิน พรุ่งนี้ป้าก็กลับไปทำงานแล้วทำงานวันเดียวแล้ววัน วันเสาร์ป้าก็หยุดอีก ห้าง ห้างเล็กๆเนี่ยกลางหมู่บ้าน ป้าให้ดูตรงนี้ ลงไป ในบ้านคนชรา ไปขึ้นรถที่เทสโก้ไงเนี่ย เดินไปเรื่อยๆเห็นไหมน่ะเทสโก้เขียวๆนะ เดินมาแป๊บเดียว กำลังแตกใบ เออ ทิวลิป กำลังแตก เดี๋ยวก็ออกดอกแล้ว เออแดดดีดีคนเนี้ย แดดดีมากเลย มาปักป้าย ขายบ้าน สีชมพูเช่า สีดำนั่น ขาย ข้ามถนนก่อน มันเป็นเชิร์ต มีร้านกาแฟด้วยนะ เทสโก้ แต่ป้าเข้าประตูหลังนี่เขาเรียกประตูหลัง มาไม่ไกลอะเดินมาจากบ้านป้าน่ะ ไม่ไกลเลย นี่ประตูหลัง มันจะเป็น ตรงนั้นอะ ข้างบนนั้นนะจะเป็นโรงพยาบาลป้า เป็นเหมือนอนามัยอะ มันจะเป็นวิวอย่างนี้ เข้าเทสโก้ แหม ขาขึ้น ให้เดินขึ้นขาลง คนแก่ขึ้นไม่ไหวอะเนี่ย ลิฟต์ก็พัง ต้องเดิน ก้าว จุดลิฟต์ ตอนนี้ไฟไฟมันแพงไง เห็นไหม เดี๋ยวเขาจะทำแบบนี้ นี่ ที่เล่นของเด็ก นี่นี่นี่ หมอป้าอยู่ตรงนี้ อันนี้ที่ ร้านกาแฟกับที่เล่นของเด็ก ร้านเสริมสวย นี่ร้านกาแฟเก่าป้า นี่ ร้านกาแฟของเทสโก้ อันนั้น อันนั้นมันจะเป็น ร้านพิซซ่า ของคนอิตาลี เห็นไหม จ้ะ ร้านทำเล็บ ร้านทำกุญแจ ในห้องน้ำโอ้ป้าพาไปดูวิว วิวบ้านเรา ในห้องน้ำที่เนี้ย ในหมู่บ้าน เป็นหมู่บ้าน พามาว่าดู นะ วิวภูเก็ต เห็นไหมทุกคน สวยอะห้องน้ำ ห้องน้ำสวย นะ เห็นไหม ไป ไป เออ ตรงนู้นมองไว้นะ จะเป็นร้านทำเล็บ คนไอ้นี่ คนเวียดนาม อันนี้ร้านร้านขายตั๋วเครื่องบิน นี่จะเป็นบูธ เออ เทสโก้ในบ้านป้านี่แหละมันมี มันมีไหล มา ใหญ่ฮะ อันนี้เน็ก ร้านขายทองที่นี่นาฬิกา ร้าน ขายเกม รองเท้า ร้านขายโทรศัพท์ อี อี ร้านขายของใช้เครื่องสำอาง ยาย้อมผมทุกอย่าง ป้าไม่แวะนะวันนี้ ร้านขายรองเท้าคาร์ก อันนี้ปิดไปแล้ว จะมีร้านมาใหม่ สปอร์ตช็อป เอ้ยไม่ใช่ จี เจ ดี ขาย เสื้อผ้าสปอร์ต อันนี้มาร์คสเปนเซอร์ขายอาหาร โอ้ร้อนนะป้าเนี่ยเดิน นี่ด้านนอก ออกมาทะลุด้านนี้ นะอันนั้นจะเป็นเน็ก มาร์คสเปนเซอร์ รถจอดเต็มเลย รถเมล์มันมา โอ้ หัวหก รถเมล์ไปแล้วมั้งนะ ต้องรอคันนี้ มาจากเมืองเข้าบ้านป้าเนี่ย ใส่รถป้าไปแล้วเนี่ย ต้องดู เห็นไหมเนี่ย หน้าเทสโก้รถเต็มไปหมดทุกวัน อย่างเงี้ยขายดิบขายดี เห็นไหมนะ ยี่สิบนาที เดี๋ยวป้าไปดู ต้องไปรอรถ คันนี้เข้าบ้านหมู่ในหมู่บ้านแล้วเดี๋ยวก็ออกมา ต้องรอคันนี้แต่ป้าดูก่อน เดี๋ยวรถในหมู่บ้านมันเข้าไปแล้วเออแสดงว่า กลับมาจากเมืองแล้วเข้าไปในบ้านป้าแล้วรอมารอนี่กันตรงนี้ ป้าไปดูกัน เดี๋ยวรถถ้าจะกลับบ้านป้านะก็นั่งคันนี้ไป จากนี้ไปก็ปอน ปอนห้าสิบ เบอร์หก อ๋อ นก อ๋อ นกสวยเห็นไหมเนี่ย จิ๊กจิ๊กจิ๊ก ขน เดี๋ยวแบงค์หลักขนสวยสวย ขนออกทองทอง นี่ ลูกมันนะสงสัย เดี๋ยวรอแสดงว่ารถยังไม่มายังไม่มาโชคดี จะก็นั่งจากตรงนี้ไป มันเป็น ตรงนู้นเป็นปั๊มน้ำมันเทสโก้ ต้นไม้ ใบกำลังจะผลิแล้ว กำลังตุมๆแล้วใบตอนนี้ ป้ามายืนอยู่ พักเทสโก้ มีทางเข้าสองทางตรงนี้ทางหนึ่งตรงนู้นทางหนึ่ง เท่านี้นะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ป้าด้วย เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยไปเจอป้าในใน town ใหม่ bye อย่าลืมกดกระดิ่งนะเดี๋ยวมันได้เจอป้า bye